นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกของต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ นี่นะคะ นี่เลยดอกที่หนึ่งนะคะ ดอกที่สอง แล้วก็ดอกที่สาม ตั้งแต่แม่แอมเลี้ยงมานะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นดอกเขาเป็นครั้งแรกนี่เลยนะคะ ออกมาครั้งแรกให้เราเห็นเขาก็ออกมาพร้อมกันเลยนะคะ สามดอกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะ เช้านี้นะคะ แม่แอมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งของแม่แอมนะคะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเศรษฐีวิลสันนะคะ เพื่อนๆ จากเริ่มแรกที่แม่แอมปลูกต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ย ก็จะมีแค่ต้นเดียวใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีการแตกหน่อ แล้วก็แทงยอดขึ้นมานะคะ แล้วแม่แอมก็ได้ทำการ เอ่อ เรียกว่าอะไรขยายพันธุ์เขาด้วยการที่แบบเอาไปใส่เปลี่ยนลงกระถางใหม่นะคะ จากเริ่มต้นที่มีแค่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้ของแม่แอมก็มีอยู่ประมาณ ห้าหก ต้นแล้วนะคะ แล้วก็เช้านี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เผอิญว่าวันนี้ตรงกับวันเกิดของแม่แอมพอดีเลย แล้วแม่แอมก็กำลังจะออกไปทำบุญนะคะ เผอิญว่าก็คือเช้าตอนเช้าปกติแม่แอมก็จะรดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วก็คือไม่ได้สังเกตเลยว่าต้นไม้ของเราอ่ะต้นเนี้ยเศรษฐีวิลสันเนี่ยเขาออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แม่แอมเพิ่งรู้ว่าเศรษฐีวิลสันเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเขาออกดอกเนี่ยเขาก็จะออกในช่วงเดือนเมษาพฤษภานี้นะคะ มันก็ตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆคือดูแลกันมาตั้งนานนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งออกดอกให้เราเห็นเป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะคะ เขาออกมาออกมาพร้อมกันถึงสามดอกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่แอมพาไปดูเอ่อต้นเศรษฐีวิลสันของแม่แอมที่ออกดอกเลยนะคะ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเศรษฐีวิลสันของแม่แอมที่แม่แอมบอกนะ นี่ก็คือจะเป็นต้นนะคะ ที่แม่แอมได้ทำการขยายเขาออกมานะคะ นี่อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็สามนะคะ เศรษฐีวิลสันเนี่ยเขาจะไม่ชอบเอ่อที่มีแดดจัด ถ้าวางในที่มีแดดจัดมากๆเนี่ยใบเขาก็จะเกรียมแบบนี้คือตอนนี้แดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศนะคะ ตรงนี้โดนแดดนิดนึงเขาก็จะเป็นใบเกรียมๆไหม้ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตรงนี้จะมีสามต้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นที่สี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้ต้นที่ห้านะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะโดนแดดช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ ต้นที่ห้าแล้วก็ต้นที่หกของแม่แอมตรงนี้ก็กำลังเพิ่งแยกออกมานะคะ เขาก็เริ่มแตกแล้วนะ นี่ตัวนี้นะคะ เศรษฐีวิลสัน อ่า แล้วก็ นี่เลยค่ะเพื่อนๆต้นที่เจ็ดของเรา ออกดอกแล้วเห็นไหมคะนี่สวยมากเลยแม่แอมเพิ่งเห็นตอนเช้านี้เองนะคะตอนรดน้ำต้นไม้เสร็จนะคือ เนี่ยเพิ่งย้ายเขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะสามดอกเลยนะหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวแม่แอมจะยกกระถางนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆดอกของต้นเศรษฐีวิลสันนะคะนี่นะคะ นี่เลยดอกที่หนึ่งนะคะดอกที่สองแล้วก็ดอกที่สามตั้งแต่แม่แอมเลี้ยงมานะคะก็เพิ่งเคยเห็นดอกเขาเป็นครั้งแรกนี่เลยนะคะออกมาครั้งแรกให้เราเห็นเขาก็ออกมาพร้อมกันเลยนะคะสามดอกเลยนะคะก็ต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยค่ะ อ่าแต่ว่าต้นนี้ค่ะเขาจะมีใบที่ไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเอ่อแม่แอมวางเขาไปในที่ที่โดนแดดนิดนึงนะคะใบเขาเดี๋ยวนะคะแม่แอมนับก่อนนะ ใบก็จะอ่าใบนี้ก็จะสวยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะต้นนี้จะมีใบทั้งหมดหกใบนะคะเพื่อนๆโดยปกติเขาว่าเศรษฐีวิลสันเนี่ยเออจะเป็นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มงคลนะคะเหมาะในการเออ ขอโชคขอลาภอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวแม่แอมจะ อ่านความรู้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยละกันเนาะเขาบอกว่าต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยค่ะจะเหมาะกับการขอโชคลาภมากในช่วงที่ออกดอกนะคะโดยต้นไม้ต้นนี้จะออกดอกนะคะเพียงครั้งเดียวนะคะในหนึ่งปีนะคะแล้วก็จะออกในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาแค่นั้นนะคะเพื่อนๆเขาถึงได้บอกว่าเหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะแล้วก็ จะบอกว่าการสำรวจต้นเศรษฐีวิลสันนะคะโดยถ้าเขาสมบูรณ์นะคะใบเขาจะมีทั้งหมดประมาณเก้าใบอย่างที่บอกของแม่แอมตอนนี้คือแม่แอมวางเขาแบบในช่วงที่แบบอาจจะโดนแดดเยอะไปนิดนึงแล้วก็มีแม่แอมก็มีการลิบใบที่แบบเสียๆออกไปบ้างแล้วต้นนี้ก็เลยจะมีใบไม่ถึงเก้าใบก็คือจะมีแค่หกใบนะคะแต่ดอกเขามาเต็มมากเลยนะคะเพื่อนๆอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็เขาบอกว่าในการขอโชคขอลาภกับต้นเศรษฐีวิลสันนะคะก็ให้เราสำรวจนะคะที่ต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยเอ่อจะมีถ้าโตเต็มที่เนี่ยก็จะมีใบทั้งหมดเนี่ยเก้าใบแล้วก็ออกดอก หนึ่งถึงสาม ดอกนะคะถ้ามีครบนะคะตามนี้แสดงว่ามีโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคได้นะคะวิธีการขอหวยต้นเศรษฐีวิลสันนะคะเดี๋ยวแม่แอมว่าจะไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าก่อนวันหวยออกสัก หนึ่งถึงสาม วันนะคะให้เราจุดพลุประมาณเก้าดอกนะคะไหว้นางไม้นะคะที่สถิตอยู่ในต้นเศรษฐีวิลสันนะคะแล้วก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันเรานะคะเพื่อนๆให้ท่านบอกเลขเด็ดกับเรานะก็เดี๋ยววิธีนี้นะแม่แอมก็ไม่ได้งมงายนะคะแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมคะแม่แอมก็ว่าจะลองทำดูนะคะทำไว้ก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะก็ถ้าแม่แอมจะได้เลขยังไงเดี๋ยวก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าบ้านเลขที่ของแม่แอมนะคะ เก้าทับสามสี่ นะคะเพื่อนๆลองไปซื้อดูนะคะ อีกไม่กี่วันหวยจะออกแล้วด้วยนะว่าวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ สาม วันเนาะ เดี๋ยวหวยก็จะออกนี่ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะ ว่านี่ดอกของเศรษฐีวิลสันเป็นยังไง เพื่อนๆก็น่าจะยังไม่เคยเห็นเหมือนแม่แอมเนี่ยแหละเนาะ อืม ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ย โอ้ แล้วเขาก็งามมากเลยนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ต้นเศรษฐีวิลสันของแม่แอมออกดอกมาให้เราดูนะคะ สามดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็แม่แอมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ที่เห็นที่ได้เห็นดอกเศรษฐีวิลสันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ หลังจากที่เลี้ยงมาตั้งหลายปีนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้เวลาว่างนะก็อยู่บ้านนะคะ ก็หาซื้อต้นไม้แล้วก็ดูแลต้นไม้ของเราไปเรื่อยๆนะคะ แม่แอมรับรองว่าถ้าเรานะคะ ดูเขาด้วยดูแลเขาดีๆนะคะ รดน้ำให้ปุ๋ยเขาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เขาก็จะออกดอกมานะคะ ให้เราได้ชื่นชม แล้วก็ต้นของเขาก็จะมีความแข็งแรง แล้วเราก็จะได้ดูแลเขาไปนานๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ